สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ พระอาจารย์ตุ่นนะครับ น้องศิลป์นะครับศิลป์กลิ่นอักษรนะครับ มานะครับ แล้วก็จะไปตามที่บ้านยายอะไรนะวันนั้น ที่ผม
ยายแก้ม
ยายแก้มเนาะ
ใช่
ใช่วันนั้นนะที่พามาที่บ้านยายแก้ม แล้วก็ได้เลขกับแกนะ ว่าแกบอกว่าบ้านเลขที่ 66นะบ้านเลขที่แก 66 และก็แกก็บอกว่าชอบ 20
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว 20 กับ 520 นะครับ ก็ถือว่าเข้าเลยนะ เข้าเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าแกได้เท่าไหร่ได้ 10 บาทเหมือนเดิม
ได้10 บาทวันหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปติดตามแล้วก็ไปถามดูว่าตัวเลขของแกเพราะว่าแกเป็นศิษย์หลวงปู่สวงแล้วแก ถือว่าแกบอกว่างวดก่อนหน้านั้นก็คือว่าแกก็ได้นะ เนี่ยมางวดที่เราไปบ้านแกอีกก็บังเอิญนะเป็นเรื่องบังเอิญนะแกก็ได้
ทั้งบนทั้งล่าง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพระนะพาพระมาตามซื้อๆนะปาเพราะว่าถ้าพระตุลไม่มาผมก็ไม่มานะ
เป็นลูกศิษย์เลย
ต้องมาเพราะว่าแกก็ตอนนี้แกก็นับถือพระตุลเหมือนกับแกก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อตุลนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปติดตามเพราะวันนี้เราเอาพระมาถวายให้ด้วยเนาะเอาหลวงปู่สวงมาให้แกด้วย แล้วก็เอาองค์ปู่สวงรูปหล่อก็ไปคืนเจ้าของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะว่าแกจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้สินด้วยนะครับ นี่เราเอามาไว้ที่บ้านช่างคืน เพราะว่าแบบที่เราเทอยู่นั่นจะเป็นแบบนี้แหละ แบบตัวนี้เลยองค์เดียวกัน
องค์ต้นแบบ
อันนี้เป็นองค์ต้นแบบเลยนะครับ นี่นะครับ
เธอแจกกับเธอนะปรกบัวระวังรอดอกนะปรกเดลพยาหงเกสั่งโอ้คนเจไลอ่ะนี่
มาเจไรนะ
เจไล
เจไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็เดินทางมาที่บ้านหลังนี้นะครับ เขาบอกว่าปู่สวงท่านเคยมาสำนักและพักอาศัยอยู่ที่นี่ และท่านได้เขียนตัวอักษรต่างๆ ไว้ที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับข้างในครับผมวันนี้เรามาที่บ้านของใครนะ
มาจากแนบยายแนบ
ยายแนบบ่
จ้า
อ๋อสวัสดีครับยายแนบนะยายแนบนี่หลวงปู่สวงเข้ามาบ้านเนาะ
ก็หลวงปู่สวงอยู่กับแม่เน็บนี่เอง
มาอยู่กับแม่
จ้า
มาอยู่กับแม่นานไหมครับแม่
ก็หลายปี14 ปี
14 ปีอ๋อมาบ่อยหรือว่าไปไปมามาหรือว่าอยู่นี่เลย
ไปมาก็อยู่นี่แหละประจำ
ไปไปมามาเนาะ
จ้า
มาแล้วก็มาอยู่กับแม่
โอ้ยถ่ายไปทำไมวะเนาะ
ที่นี่
ที่จำเด้งเคยกับปั๊บ
เขา
อืม
แล้วปู่สวงมาทำอะไรที่บ้านนี้บ้าง
นั่นก็ทำอะไรเนาะก็ทำก็เขียนไว้อย่างนี้แหละ
อ๋อเขียนตามฝาผนังไว้
ลายมือหลวงปู่หมดเลย
เป็นลายมือของหลวงปู่
จ้ะ
แล้วหลวงปู่ท่านได้บอกไหมว่าท่านเขียนว่าอะไร
ไม่บอก
ไม่บอก
จ้ะ
ยายอ่านออกไหม
อ่านไม่ออก
<laughs> อ่านไม่ออกทำไมไม่ถามแกยาย
ถามแกก็ไม่บอก
อันนี้บ้านเลขที่อะไรนี่
41
41 งวดที่แล้วเราไปบ้านของยาย ยายนั้น
ยายเกม
ยายเกม 66 ออก 66 มาบ้านยาย 41 จะออก 41 เนาะ <laughs> เนาะยายเนาะ
จ้าเลย
เนาะเผื่อมันออกบ้านเลขที่ยายเนาะ มาที่นี่ มาดูลายมือของปู่สวงเนาะ เนาะ ขออนุญาตของคุณยายดูลายมือของหลวงปู่สวงหน่อยนะครับ
จ้า ดู
จ้า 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 โอเค ขอบคุณมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นลายมือแกเขียนไว้นะ
จ้า
เขียนไว้ที่บ้านเลย โอ้ นี่รูปใครวาดเนี่ย
เอ้ย จะให้ดู
ปู่วาดหรือใครวาดยาย
ปู่ ปู่ ปู่
แกวาดด้วยนะ
จ้ะ
โอ้ วาดรูปทิ้งไว้ แสดงว่าช่างเป็นนักศิลปะ <laughs> อันนี้
โอ้ ส้มอายุเวียง
ปู่สวงเขียนไว้นะครับ เขียนไว้ที่ฝาผนังบ้านของคุณยายนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ
อายุเวียง
ก็จะเขียนไว้ต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นตัวอักษรต่างๆ ที่ท่านก็มักจะมา ที่ท่านก็เขียนทิ้งไว้นะครับ ที่บ้านเนาะนะครับ นี่นะครับ โอ้ เยอะแยะมากเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็น
ท่านก็เขียนไว้ที่ฝาผนังบ้านนะครับ เขียนไว้ที่ฝาผนังบ้าน วันนี้ก็ถือว่าแอดประวัติมีบุญที่ได้มาเจอนะครับ ได้มาดู แล้วก็มีบุญกับทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูติดตามชม เป็นลายมือของแกหมดนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่นี้นะ ฝั่งนู้นด้วยนะ FC นะครับ FC จ๋า ว่างั้น นี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ก่อนเข้าประตูนะครับ มีด้วยนะครับ เราเขียน เอ้า มีเลข ไม่ใช่เลขปู่สวงเขียนบอกนะ
ในประตูเห็นไหม
นี่เลขปู่สวงเขียนไว้ให้ไหม
ยายไม่ให้
นะ ใครเห็นแล้วเอาไปซื้อหรือเปล่าเนี่ยฮะ เลขสวยนี่นะ อันไหนสวย อันนั้นสวยกว่า แต่อันนี้ก็สวยนะ แต่ไม่รู้ ฮะ ไหนไหนไปเปิดไปชี้ให้ดูสิ ยายไปชี้ให้ดูลุกขึ้น <laughs> มานั่งบังจนหมดจะชี้ไม่บอกกันเนาะ ไหนอันไหน
เนี่ยข้างล่าง
ข้างล่างเห็นไหม
231054 นะ
นี่นะ
ใช่
ใกล้เคียงกับเลขธูปเราด้วย
ใกล้เคียงกับเลขธูปเราด้วยว่างั้น
มันน่ะ 88 อยู่ข้างใน
ตำนำน่าจะหมายถึงพวก
นี่ปู่ท่านก็เขียนไว้ให้นะ
เกี่ยวกับอะไร ผลผลิตการเกษตร ตำนำ
แต่ที่นี่ทำป้าย ปู่สวง สวงซอโซ่นะครับ สวงซอโซ่
ซอกดับ ซอกดับเกียรติ
นะ
ให้มีสุข 10 ชาติ กุกสรูล กุกสรูล ก็กุกสรูล กุกสรูลก็คือ
ใช่ บางที่ก็จะซอโซ่ จะมีซอโซ่ไม่กี่ที่
โคกสมบูรณ์นะ
กุกซอก เจ้ากุกสรูล กุกสรูล
สมบูรณ์นั่นแหละ
สถานที่มีความสุข
นี่เขียนไว้เต็มเลยนะ ที่นี่ท่านก็มาอยู่ที่นี้ ลูกศิษย์เขามาสร้างเป็นกระท่อมเนาะ
ลูกศิษย์มาสร้าง
เป็นกระท่อม เป็นกระท่อมไว้ให้ ก็ตอนนี้ก็วันนี้เป็นเรื่องบังเอิญด้วยที่เรามา แล้วก็จะมีลูกศิษย์เขามาทำอะไรนะ บายศรี
บายศรีถวาย
ถวาย เพราะว่าเข้าสารท เขาเรียกว่าสารทเขมร ก็คือการที่มาไหว้บรรพบุรุษ
ไหว้บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ มาทำบุญให้บรรพบุรุษ แล้วก็ หลวงปู่สรวงก็เป็นอีกหนึ่งคน หนึ่งท่านที่เป็นบรรพบุรุษ แล้วก็ลูกหลานนับถือ ลูกศิษย์ลูกหามากมาย วันนี้เราก็มาเจอที่นี่ด้วย ลูกศิษย์มากันนะครับ ไปดูบรรยากาศกันต่อครับผม อันนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็พากันมาทำบายศรีนะครับ ทำบายศรีเพื่อที่จะถวายปู่สรวงนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมนะครับ เตรียมทำความสะอาดกันนะครับ ก็จะทำบายศรีกันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสารท ก็เป็นวันสารทเขมรนะครับ บางคนที่เราเห็นบางทีเป็นสรวงซอโซ่นะครับ แต่นี่มันมีซอโซ่ครับ นี่นะครับ ก็เมื่อกี้ไปบ้านของยาย
ยายแนบ
ยายแนบ ยายแนบนะครับ บ้านเลขที่ 41 บ้านเลขที่ 41 นะครับ เอ๊ะ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เลข 41 นะครับ แต่ว่าแอดไปส่องที่เขาเขียนไว้ แต่มันก็เขียนนานแหละ แต่ว่าบางครั้งบางทีมันเป็นเรื่องเหตุบังเอิญที่เรามาที่นี่ อาจจะเป็นทางปู่ดลบันดาลให้มาก็ได้ ทั้งที่ไม่ได้คิดว่าจะได้มานะ แต่วันนี้ก็ได้มา แล้วก็ดลบันดาลมา ก็มาที่บ้านเลขที่ 41 แล้วก็ไปมองที่เขาเขียนไว้อะ ที่ข้างหน้ามี 890 กับ 95 นะครับ อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ แต่ยังไม่ถึงบ้านของยาย
แก้ม
แก้ม เดี๋ยวเราไปติดตามที่บ้านยายแก้มนะครับ
เมื่อกี้บังเอิญพอดี
เมื่อกี้บังเอิญ
สายบุญเขามา
ก็เห็นเขาทำสายบุญก็มา เขาก็มาทำบายศรี
ใช่ครับ
ทำอะไร เพราะว่าเขาต้องถวาย เพราะเป็นการถวายสักการะบูชา
บรรพบุรุษหรือครูบาอาจารย์
คือ บรรพบุรุษนั่นแหละ ก็ถือว่า
ใช่
การเป็นบรรพบุรุษ เพราะว่ามันเป็นสารทเขมร สารทเขมรก็จะมีการไหว้อย่างเงี้ยทุกปี ก็คือบางทีก็เอาไปให้พ่อให้แม่ไหว้แทนนะ ไหว้บรรพบุรุษแทนอะไรเงี้ยนะครับ แถวคนสุรินทร์เขาจะรู้กันดีนะครับ การทำประเพณีนี้นะครับ อ่ะ ถ้าใครคิดว่าเลขนี้ถูกใจคุณนะครับ ก็ลองเอาไปกดหาเอาไว้นะครับ กับ 41 นะครับ กับ 41 41 นี่บ้านเลขที่สวยนะ เพราะว่าเหมือนไปบ้านยายแก้มเมื่อรอบที่แล้ว 66 มาเต็มๆ นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ กับเรื่องตัวเลขนะครับ กับศาสตร์เรื่องตัวเลขวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ